ค่ะสำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ นี่คือดวงของคุณที่พลังงานของไพ่อยากส่งสารนี้ถึงคุณนะคะสำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้นะคะ พี่หมอจะเปิดดวงให้รวมๆนะคะ ช่วงดวงนะคะ ของคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ธันวาคม จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมมาดูกันค่ะ พลังงานของไพ่อยากบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกเลยนะคะ ไพ่บอกว่า ว้าว Devil นะคะ ช่วงนี้คุณจะต้องระวังปัญหานิดนึงในช่วงนี้นะครับ Devil หมายถึงปัญหา อุปสรรค แปลว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะเจอปัญหาอุปสรรคหลายๆอย่างเข้ามานะคะ เจออะไรมาค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักนะคะ เจอปัญหาเยอะแยะมากมาย ไพ่ Devil ขึ้นมา มาดูกันใบถัดไปนะคะ ว้าว แต่ขึ้นไพ่ Empress มาแปลว่าไม่รู้ล่ะ ที่ผ่านมาคุณจะเจอปัญหาอะไรมาเยอะแยะมากมายที่ผ่านมา แต่พอมาเดือนนี้นะคะ ใกล้ๆสิ้นเดือน คุณจะมีเรื่องดีๆเข้ามา มันจะมีการปรับเปลี่ยน มันจะมีการพลิกผันไปในทางที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นปัญหาใดๆก็แล้วแต่นะคะ พลังงานบอกแบบนี้ การเงินใครติดขัดอยู่ เหมือนไปต่อไม่ได้ มันจะไปต่อได้ค่ะ คุณจะแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินได้ด้วยนะ ในช่วง ปลายเดือนธันวานะคะ มาดูกันอีกนะคะ High Priestess หมายถึงการบนบานศาลกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือขอพรอธิษฐานสิ่งใดไว้จะสำเร็จจะมีเรื่องดีๆเข้ามาสำหรับคุณนะคะ แล้วก็ High Priestess หมายถึงความเสน่หาด้วย หมายถึงนักบวชด้วย แปลว่าคุณจะมีคนอุปถัมภ์เข้ามาช่วยเหลือนะคะ ถ้าเป็นไพ่ใบนี้นะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะมีลักษณะเป็นผู้ชายที่เข้ามา support ช่วยเหลือคุณเกี่ยวเรื่องการเงินนะ หรืออาจจะเป็นคนรักก็ได้นะคะ จะช่วยเหลือคุณเรื่องการเงิน ตอนนี้มาดูใบถัดไป Eight of the Wands เป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆสำเร็จสำหรับคนที่เจอปัญหาเรื่องความรัก เรื่องการเงินนะคะ จะแก้ไขปัญหาจะผ่านไปได้ จะมีโอกาสมีช่วงเวลาที่ดีเข้ามาในช่วงปลายเดือนธันวานะคะ ความรักเนี่ยจะได้ปรับความเข้าใจ การเงินนี้ก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ support เหมือนจะไปต่อไม่ได้ แต่การเงินคุณจะไปต่อได้อย่างแน่นอนนะคะ มาดูใบที่หกค่ะ ขึ้นไพ่ใบนี้ว้าวสิบเหรียญนะคะ คุณวางแผนไว้เกี่ยวกับเรื่องการเงินหรืออะไรก็แล้วแต่สำเร็จในช่วงปลายปีนี้ บอกเลยว่าได้หยิบเงินก้อนเลยหลักแสนหลักหมื่นไปปลายหลักแสนบางคนก็ได้หยิบหลักล้านเลยนะบอกเลยนะคะ ถือว่าเป็นช่วงโอกาสที่ดีนะในช่วงปลายปีแล้วก็อาจจะได้เคลียร์ภาระหนี้สินด้วยนะ ว้าว ความรักเนี่ยบอกเลยว่า มีอะไรดีๆเข้ามาแน่นอนนะคะสำหรับที่ใครกำลังคบหาดูใจกันยังไม่ชัดเจนจะชัดเจน ใครยังไม่ได้แต่งงานกันยังไม่ได้มั่นหมายจะมีการตกลงเจรจาแล้วก็มั่นหมายตกลงกันนะ เกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ มาดูใบถัดมาว้าวเป็นเดือนแห่งความโชคดีมีไพ่เดอะซันมาด้วย โชคดีเรื่องทั้ง ความรัก การงาน การเงินดูเหนื่อย แต่จะผ่านไปได้ พี่หมอเห็นพลังงาน การเงินนี่เหนื่อยมากหนี้สินเหนื่อยมาก แต่พอมาเดือนนี้จะผ่านไปได้จะมีอะไรดีๆเข้ามานะ เห็นไหมได้ไพ่ใบนี้ด้วยเจ็ดดาบนะคะ ก็ที่ผ่านมานะคะ ไม่ว่าจะไพ่เจ็ดดาบขึ้นมาเนี่ยขึ้นกับไพ่เดอะซันแปลว่าที่ผ่านมาบางคนอาจจะโดนคนอื่นเอาเปรียบ บางคนอาจจะโดนคนอื่นแบบ เนาะเอาเปรียบเอารัดเอาเปรียบ ยืมเงินไปไม่คืนอะไรประมาณนี้ พอมาช่วงจังหวะสิ้นปีนี้อาจจะแบบคิดหวน อยากจะ คืนเงินให้เรา อะไรที่เหมือนโดนเขาเอาเปรียบไป เราจะได้กลับคืนมาไพ่ใบนี้ขึ้นนะนะ จะมีเรื่องดีๆเข้ามาแล้วก็จะผ่านไปได้นะคะ มาดูใบสุดท้ายกัน ไพ่สรุปว่าอย่างไรนะคะใบสุดท้ายขึ้นไพ่ใบนี้ว้าวไพ่ King of the Cup การเป็นอยู่ไพ่ราชาหมายถึง ประมาณปลายเดือนธันวาการเป็นอยู่ของคุณจะดีขึ้นนะชีวิตคุณจะขยับขึ้นนะการเงินดีขึ้นการงานดีขึ้นความรักดีขึ้นมีการขยับขยายมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะเห็นพลังงานของไพ่ชุดนี้ก็ถือว่าว้าวมากๆนะคะอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาอยู่จะคลี่คลายนะใครยืมเงินไปก็จะมาคืนใครที่นะคะปัญหาอะไรที่มันติดขัดเราจะแก้ไขได้โดยเฉพาะเรื่องเงินนะคะก็เป็นพลังงานที่ดีเลยทีเดียวถ้าใครชอบพลังงานนี้พิมพ์ว่ารับพลังงานนี้นะคะก็ฝากไลค์ฝากแชร์แล้วฝากกดติดตามแล้วเดี๋ยวเจอกับพี่หมอใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้พี่หมอต้องขอตัวไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ